สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของระบบเทรด UPGRADE CDST ที่เป็นตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวที่อัปเกรดจากในคลิปก่อนหน้านะครับที่ได้แจกสคริปต์ไปหรือว่าการตั้งค่าไปนะครับเทคนิคในการเข้าออเดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง นะครับส่วนสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็คืออัปเกรดขึ้นมาอีกนะครับให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับแก้ไขข้อบกพร่องหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับออเดอร์ บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง ที่มันแบบเขาเรียกว่าช่วยลดอัตราความเสี่ยงกันแล้วกันทำให้ใครจะบอกว่าทำให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ก็ได้นะครับก็ใช้คำพูดแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วก็เจ้าตัวที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็มีวิธีการเข้าออเดอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งอันด้วยนะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับก็จะขอตั้งชื่อว่า บี สาม ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะก่อนอื่นมาดูผลลัพธ์กันสักเล็กน้อยนะครับอ่ะให้ดูผลลัพธ์กันสักหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ทั้งที่ผมเทรดแล้วก็เทรดเองนะครับแล้วก็เทรดสดด้วยที่เป็นเทรดสดใครๆถ้าเพื่อนๆได้ดูเทรดสดใน channel ก็หรือว่าอยากดูเทรดสดนะครับก็สามารถกด subscribe แจ้งเตือนไว้ได้นะครับใน YouTube นะครับผมจะมีไลฟ์เทรดสดเลยนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยเข้ามาดูกันได้ทีนี้มันทำยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอ่าเพื่อนๆคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างที่เขียนไว้ว่าสคริปต์ UPGRADE CDST เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็จะเจอสคริปต์ตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ Copy ทั้งหมดเลยเนี่ยข้อความตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ Copy ทั้งหมดนี้นะครับ Copy มานะครับคัดลอกแล้วก็ไปที่ IQ Option นะครับ อ่าไปที่ IQ Option เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ออกไปเลยนะครับ อ่าไปที่ IQ Option นะครับตั้งค่าเนี่ยเป็นแท่งเทียนนะครับหนึ่งนาทีนะเราจะเทรดกันที่ time frame หนึ่งนาทีนะครับใช้ตัว time frame หนึ่งนาทีแล้วก็ไปที่ตัวชี้วัดนะครับอ่าแล้วก็มาที่เมนูสคริปต์ตัวนี้แล้วก็ add new script นะครับให้เพื่อนๆคุมตรงนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็กดวางนะครับอ่ากดวางก็คือ Ctrl V นั่นเอง Ctrl V แบบนี้นะครับมันจะคลิกขวาไม่ได้เห็นไหมเวลา Copy ก็ Ctrl C Ctrl V เราใช้กันเป็นอยู่แล้วแหละ Ctrl V นะครับใครใช้ในคอมพิวเตอร์ในเว็บไซต์ก็ตอนนี้ใช้ได้หมดแล้วนะครับกดไปเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกแบบนี้นะครับพอบันทึกเสร็จปั๊บอันนี้ผมปิดตรงนี้ก่อนนะครับ บันทึกเสร็จปั๊บมันก็จะได้สคริปต์ตัวนี้มานะครับเวลาเปิดใช้งานนะครับเพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับตัวชี้วัดนะครับไปที่เมนูตัวชี้วัดแล้วก็ไปเมนูสคริปต์แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ UPGRADE CDST นะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับจะมีทั้งหมดสามเส้นด้วยกันนะครับก็จะมีเส้นสีฟ้านะครับเส้นสีเหลืองแล้วก็เส้นสีขาวนะครับแรงเงาก็จะมีสามโซนนะครับโซนแดงโซนเขียวแล้วก็โซนฟ้านะครับทีนี้ในส่วนของวิธีการเข้าออเดอร์เข้าอย่างไรโซนต่างๆเข้ายังไงนะครับดูตามนี้นะครับดูตามรูปนี้เลยอ่าแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรูปภาพออเดอร์ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยดู ในคลิปที่แล้วนะครับก็จะเข้าใจเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ดีอยู่แล้วนะครับว่าเข้ายังไง เพราะว่า บี หนึ่ง เนี่ยเรายังเข้าออเดอร์เหมือนเดิมเพียงแต่สังเกตรูปภาพเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้มันจะเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆใหม่นะครับก็เดี๋ยวดูกันตรงนี้นะครับวิธีการเข้าออเดอร์นะครับให้เพื่อนดูนี้อันนี้เป็นการเข้าออเดอร์แบบหนึ่งนาทีนะครับแบบหนึ่งนาทีก็คือเราเปิดแท่งปุ๊บเรากดซื้อเลยมันก็จะซื้อที่หนึ่งนาทีนะครับเราดูนะครับเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์นะครับนั่นก็คือมีแท่งเทียนใหญ่นะครับนี่แท่งนี้เห็นไหมครับ อ่าแท่งนี้นะครับแท่งนี้เลยนะครับดูตามเมาส์นะแท่งเทียนใหญ่เนี่ยข้ามเส้นเหลืองก็คือเส้นสิบห้าเส้นเหลืองเนี่ยจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้านะครับเราจะซื้อที่แท่งถัดไปก็คือซื้อตามสีเลยอันนี้เป็นแท่งเขียวใหญ่เราซื้อเขียวตามนะครับมันจะมีโอกาสจบเขียวได้ครั้งแต่ทีนี้เงื่อนไขก็คือไม่ไม่ใช่แค่แท่งใหญ่ข้ามเส้นสิบห้านะครับต้องมีเงื่อนไขนี้ด้วยนั่นก็คือว่ามองย้อนกลับไปสี่แท่งนะครับนั่นก็คือนี่แท่งนี้แท่งนี้นะครับมองย้อนกลับไปสี่แท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แท่งนี้นะครับจะต้องเล็กกว่าแท่งใหญ่ นะครับนี่คือเงื่อนไขของมันสี่แท่งนี้เล็กกว่าแท่งใหญ่นะครับที่ข้ามเส้นสิบห้าเราซื้อขึ้นนี่คือ บี หนึ่ง นะครับโดยเงื่อนไขของการเทรด บี หนึ่ง ให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับก็ดูอีกสองส่วนด้วยกันนะครับเพิ่มความแม่นยำนะครับนั่นก็คือว่าเวลาที่เราจะซื้อขึ้นสมมุติซื้อขึ้นนะครับให้ดูเนี่ยโซนเขียว กว้างกว่าโซนแดงนะครับตอนจังหวะที่กำลังจะซื้อขึ้นเนี่ยโซนเขียวมากกว้างกว่าโซนแดงหรือมีความกว้างที่มากพอถ้ามันแคบไปมันอาจจะไปวิ่งไปชนเส้นขาวแล้วก็วกกลับได้และโซนสีน้ำเงินโซนสีฟ้าตัวนี้ต้องอยู่ด้านบนแบบนี้ถ้าซื้อลงนะครับมันก็จะหน้าตาแบบนี้นี่แบบนี้เลยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมแท่งใหญ่ปุ๊บแท่งใหญ่เป็นสีแดงวิ่งลงมาใช่ไหมครับเราซื้อลงตามสีใช่ไหมครับสี่แท่งย้อนกลับเล็กกว่าเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แท่งนี้เล็กกว่าแท่งนี้นะครับโซนแดงกว้างกว่าโซนเขียวเห็นไหมโซนแดงกว้างกว่าโซนเขียวและโซนน้ำเงินอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยสวยๆนี่คือวิธีการเข้าออเดอร์แบบ บี หนึ่ง ที่เพิ่ม win rate ให้มากขึ้นเลย มากขึ้นจริงๆนะครับตรงนี้ก็ใช้แบบนี้นะครับแบบ บี หนึ่ง นั่นเองนะครับน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่ามันเทรดยังไงทีนี้เราไปดูในออเดอร์ในท่า บี สอง กันบ้างดีกว่า บี สอง ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยเทรดมาแล้วน่าจะเข้าใจนั่นก็คือว่าให้เราเทรดห้านาทีอันนี้เป็นการบวกเทรดแบบบวกเวลาห้านาทีโดยนะครับเราจะเข้าเทรดเมื่อเส้นห้าก็คือเส้นสีฟ้าเนี่ยเส้นเล็กๆเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะครับตัดกับเส้นสามสิบโดยที่เส้นสิบห้าอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเวลามันเรียงเส้นเพื่อนๆจะสังเกตตรงนี้นะครับเส้นห้าตัดสามสิบตอนที่มันจังหวะตัดสามสิบเนี่ยเส้นสิบห้าอยู่ด้านล่างในกรณีที่เราซื้อขึ้นนะครับของเดิมเนี่ยมันจะไม่มีโซนสีฟ้าโซนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ หกสิบ นะครับถ้าใครเทรดในมือถืออยากจะไปตั้งค่าเพิ่มเติมมันใช้สคริปต์ไม่ได้ในมือถือนี่มันใช้สคริปต์ไม่ได้ก็ตั้งค่า อี เอ็ม เอ เอาเป็น อี เอ็ม เอ ห้า สิบห้า สามสิบ แล้วก็หกสิบนะครับไอโซนสีฟ้าเนี่ยคือเส้น อี เอ็ม เอ หกสิบ โอเคนะนะครับผม ทีนี้เวลาเราเทรดเนี่ยเราเทรดยังไง เพื่อนๆรู้วิธีการดูแท่งยืนยันแล้วถูกต้องไหมครับ แท่งยืนยันคือยังไงคำว่าแท่งยืนยันตัด มันจะมีคำว่าแท่งยืนยันตัด เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยอ่ะตรงเนี้ยเหมือนจะเหมือนมันจะตัดกันแล้วเพื่อนๆก็คิดว่ามันน่าจะตัดกันแท่งนี้ เวลาเราซื้อเนี่ยเราน่าจะซื้อขึ้นที่แท่งนี้ถูกต้องไหมครับ จริงๆเราไม่ใช่นะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยเราให้เราดูอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปทาบนะครับ เมาส์ไปทาบตรงกลางแท่ง เวลาเราเทรดจริงๆนะในแอปเนี่ยเอาเมาส์ไปทาบตรงกลางแท่ง มันจะมีเส้นสีสีขาวๆเนี่ยแทงลงมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเมื่อเป็นเส้นขีดสีขาวๆแทงลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันยังไม่ตัดเห็นไหม เวลามันตัดเนี่ยคำว่า confirm ตัดเนี่ยเวลาเราเอาเมาส์ไปวางอย่างเงี้ยครับ เส้นเนี่ยมันต้องตัด มันต้องตัดตรงตรงที่เราวางเมาส์อ่ะเราลองไปดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาเพื่อนๆเอาเมาส์เนี่ยมาชี้ตรงแท่งเทียนเนี่ยมันจะมีเส้นขาวๆจางๆเนี่ยครับอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือยังไม่ตัด อย่างเงี้ยคือตัดแล้วเห็นไหมนี่คือ confirm ตัด พอเอาเมาส์มาชี้เห็นไหมครับ มองเห็นเนาะนะครับเนี่ยเมาส์มาชี้อย่างเงี้ยจะเห็นเส้นสีขาวๆจางๆอย่างเงี้ยคือ confirm ตัด อย่างเงี้ยยังไม่ตัดเห็นไหมอย่างเงี้ยยังไม่ตัด อย่างนี้ตัดแล้วอ่านี่นี่นี่จังหวะนี้มันจะดูก้ำกึ่งนิดนึงเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะ ดูแท่งนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยแท่งเนี้ยแท่งเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าแท่งเนี้ยมันจบแท่งเนี้ยมันก็น่าจะตัดกันแล้วก็เข้าแท่งนี้ถูกต้องไหมครับจริงๆไม่ใช่นะเห็นไหมเพื่อนๆเอาเมาส์มาชี้เห็นไหมครับเส้นสีขาวเนี่ยมันยังไม่ตัดนะ พอมันยังไม่ตัดเนี่ยหมายความว่าแท่งถัดไปเรายังไม่เข้านะครับเราจะเข้าหลังจากที่แท่งเนี้ย confirm หมายความว่าไงหมายความว่าเห็นไหมแท่งเนี้ยพอเอามาเอาเมาส์วางเห็นไหมมันตัดกันแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราต้องรอแท่งนี้ปิดก่อน นะครับปิด confirm ก่อนเราถึงจะเข้าแท่งถัดไป แล้วก็บวกเวลา ห้า นาทีนะครับวิธีการบวกเวลาก็ทราบกันดีอยู่แล้วก็กดกดลงไปแล้วก็บวกได้เลยนะครับนี้เงื่อนไขในการเข้า บี สอง นะครับที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันอัปเกรดที่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยแล้วเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับนั่นก็คือยังไงนะครับการเข้าออเดอร์เนี่ยเราเข้าเมื่อเส้น ห้า ตัด สามสิบ เหมือนเดิมเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับตัดกับเส้น สามสิบ ก็คือเส้นสีขาวตัวนี้นะครับเมื่อมันตัดกันนะครับเราก็ซื้อถ้าตัดขึ้นเราซื้อขึ้น ตัดลงเราซื้อลงนะครับเวลามันตัดกันนะครับอย่าลืมนะถ้า ห้า ตัด สามสิบ เส้น สิบห้า ต้องอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับไม่ใช่พันอยู่ข้างบนโอเคไหมนะครับเส้น สิบห้า ต้องอยู่ด้านล่างนะครับทีนี้เพิ่มอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าในจังหวะที่เส้น ห้า ตัด สามสิบ นะครับ แท่งเทียนต้องปิดนอกเส้น หกสิบ ด้วย อ่าหรือว่าปิดนอก area หกสิบ แบบนี้เลยตามตามรูปภาพนี้เลยเห็นไหมครับอันนี้คือครบเลยนะครับนั่นก็คือหนึ่งอ่าหนึ่งเลยก็คือห้าตัดสามสิบเห็นไหมครับสอง ก็คือตัวนี้นะครับสิบห้าอยู่ด้านล่างสามนะครับสามก็คือแท่งเทียนเนี่ยแท่ง confirm เนี่ยที่เป็นแท่ง confirm ตัดเนี่ยปิดอยู่นอกโซนหกสิบ เห็นไหมครบเงื่อนไขเลยพอครบเงื่อนไขนะครับผมก็ทำการซื้ออันนี้คือซื้อขึ้นเพราะว่าตัดขึ้นนะครับก็ซื้อขึ้นที่แท่งนี้นะครับบวกเวลาห้านาทีนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า จบที่แท่งนี้ เห็นไหมครับ ได้กำไร จบสูงกว่าก็ได้กำไรแล้ว อ่าลองมาดูออเดอร์เพิ่มเติมก็ได้ครับ บี สอง เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ห้า ตัด สามสิบ เห็นไหมครับ ห้า ตัด สามสิบ confirm ตัดที่แท่งนี้นะครับ ตัด สามสิบ ปุ๊บ เส้น สิบห้า อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ area หกสิบ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมพื้นที่ หกสิบ อยู่ตรงนี้ ซึ่งแท่งเทียนที่มัน confirm ตัดเนี่ยต้องเป็นแท่งที่ confirm ตัดนะครับ พอ confirm ตัดแท่งนั้นต้องปิดนอก area หกสิบ นะครับ เป็นการเบรกนะครับ อันนี้ก็คือออเดอร์แบบ บี สอง นะครับ แบบ บี สอง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาซื้อลงก็แค่ตัดลงครับ ตัดลงนะครับ เส้น สิบห้า อยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะเป็น red zone ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปิดใต้ area หกสิบ แท่งนี้ก็ต้องปิดใต้ area หกสิบ แล้วก็บวกเวลา ห้า นาที ก็เข้าได้เลยนะครับ อันนี้คือแบบ V เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ใน บี สอง นะครับ ซึ่งสคริปต์ตัวเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเพิ่มท่าในการเข้ามาอีกหนึ่งออเดอร์ด้วยกันนะครับ เพราะบางทีเนี่ย เวลาเรารอออเดอร์เราอาจจะรอ บี สอง รอ บี หนึ่ง ก็ไม่มา บี สอง ก็ไม่มา เพราะมันมีเงื่อนไขในการที่อพอมันตัดกันมันต้องปิดนอก หกสิบ อีกอะไรเงี้ย บางทีมันตัดกันแล้วมันไม่ปิดนอก หกสิบ เราก็ไม่ได้เข้า อีกออเดอร์หนึ่งเราจะเข้ายังไงได้บ้างนะครับ ก็เกิดเป็นออเดอร์แบบ บี สาม ขึ้นมา ผมก็ไป back test มาแล้วนะครับ อันนี้ใช้ได้เลยพอใช้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือว่าการเข้าออเดอร์แบบนี้ครับ แบบที่เส้น ห้า ตัด หกสิบ ครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหม ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนที่เส้น ห้า ตัด สิบห้า เนี่ยเราไม่ได้เข้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่ ห้า ตัด สิบห้า เนี่ยมันยังอยู่ใน area หกสิบ เห็นไหมครับ มันยังไม่ได้เบรกออกมา เราก็ไม่ได้เข้า เราก็ไม่ได้เข้าท่า บี สอง พอไม่ได้เข้าท่า บี สอง ครับ เราก็มารอการเทรดแบบ บี สาม บี สาม คืออะไร บี สาม คือเส้น ห้า เห็นไหมครับ ตัด หกสิบ confirm นะ เห็นไหม confirm ตัด หกสิบ นี่ตัดเส้น อี เอ็ม เอ หกสิบ โดยที่มีเงื่อนไขนะ โดยที่มีเงื่อนไขคือจังหวะที่มันตัดเส้น หกสิบ เส้น สิบห้า ต้องเรียงแบบนี้นะครับ ห้า สิบห้า สามสิบ ตอนที่มันตัดกันนะ ห้า สิบห้า สามสิบ เพราะมันจะมีบางบางจังหวะครับที่เส้น ห้า ตัด หกสิบ แล้วเส้น สิบห้า ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย ยังอยู่แบบยังไม่ได้ตัด สามสิบ เลยนะครับเงื่อนไขแบบนี้นะครับ มันต้องเรียงกันนะ ห้า สิบห้า สามสิบ ห้า ตัดปุ๊บ confirm เราซื้อลง บวกเวลา ห้า นาทีเหมือนเดิม บวกเวลา ห้า นาทีเหมือนเดิม อันนี้เป็นการเทรด ห้า นาทีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือท่า บี สาม เห็นไหมง่ายๆเลย บี สาม ง่ายๆครับ อาจจะฟังดูง่ายแต่เวลารอจริงๆเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้มีกันมาบ่อยๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยห้าตัด หกสิบ ไปแล้ว แต่ สิบห้า ยังอยู่นู่นอยู่เลย ยังไม่ตัดมาเลยนะครับ ยังไม่ข้ามมานะครับ ก็ก็เข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่จำเป็นว่า ห้า กับ สาม ห้า กับ สิบห้า เนี่ยต้องตัดพร้อมกันนะ บางทีเนี่ย สิบห้า มาก่อนและ สิบห้า สามสิบ เนี่ยเรียงเรียงมาให้แล้ว เราแค่รอ ห้า ตัด พอ ห้า ตัดปุ๊บเราก็ไปเลยครับ เราก็ตามเลย follow ตามเขาเลย ได้เลย อันนี้คือท่า บี สาม เห็นไหมครับ ห้า อันเนี้ย สิบห้า เนี่ยตัดมาก่อนแล้ว สิบห้าน่ะตัดมาก่อนแล้ว แต่ว่า ห้า ยังไม่ตัด แต่พอ ห้า ตัดปุ๊บเข้าเลย เห็นไหมครับ ห้า ตัดปุ๊บ confirm แท่งนี้ ซื้อแท่งนี้บวกเวลา ห้านาทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งลงนะครับ อ่า อีกอันก็ อันนี้ก็ บี สาม เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัด หกสิบ เหมือนกันเห็นไหมครับ จังหวะเนี้ยสิบห้ามันตัดมาก่อนแล้วนะครับเราก็รอห้าตัดนะครับห้าตัดหกสิบเห็นไหมตัดแท่งนี้ confirm แท่งนี้เราซื้อแท่งนี้นะครับบวกเวลาห้าทีอันนี้มาโอ้โหชนะแท่งสุดท้ายให้เลยนะครับแบบนี้ก็มีอันนี้มันเป็นเพราะว่ากราฟมัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ว่าเข้าเงื่อนไขผมก็เข้านะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นอัปเกรดเอ่อ cdst ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับน่าจะเข้ากันเป็นแล้วนะครับน่าจะน่าจะพอเข้าใจนะอันนี้ผมอัปเกรดไปให้ก่อนนะครับก็เป็นคลิปให้สำหรับเพื่อนๆที่เคยดูในเวอร์ชันหนึ่งมาแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะจ๊ะ ก่อนจากกันตรงนี้เรามีกระซิบนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้เห็นออเดอร์ บี สอง อัปเกรดไปแล้ว บี สาม ไปแล้วมีเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เป็น บี สี่ นะครับผมก็เป็นการเข้าออเดอร์แบบสามนาทีนะครับอันนี้ back test มาสามนาทีจะจะแม่นสุดนะครับนั่นก็คือห้าตัดสิบห้า นะครับผมอ่าแต่มีเงื่อนไขเหมือนเดิมนะก็คือเพื่อนๆเห็นไหมครับ confirm อ่ะเพื่อนๆน่าจะดูแท่ง confirm ตัดกันเป็นละนะครับ confirm ตัดห้าตัดสิบห้าและแท่งที่ตัดเนี่ยแท่งแท่ง confirm ตัดต้อง ออกไปปิดนอกเส้นสามสิบ ซื้อสามนาทีนะครับผมอ่าตั้งบวกเวลาสามนาทีลองไปใช้กันดูนี่คือ บี สี่ เหมือนอันนี้เลยตัวอย่างเลยเห็นไหมครับห้าตัดสิบห้าเห็นไหมครับห้าตัดสิบห้าแท่ง confirm ตัดเนี่ยปิดนอกสามสิบเป็นการเบรกแหละซื้อสามนาทีหนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายกดแชร์ด้วยเด้อ